ค่ะสวัสดีพี่ๆสมาชิกที่ติดตามช่องวัฒนภักดีบารมีพระใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุมงคลที่มายนำมารีวิวในวันนี้นะคะเป็นวัตถุมงคลของ Luang Pho Ruuay วัดตะโกได้จัดสร้างรุ่นบารมีหลวงพ่อรวยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีการต่อโค้ดนะคะและ run number ทุกเหรียญนะคะวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างของรุ่นบารมีหลวงพ่อรวยนะคะหนึ่ง เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดตะโก สอง สมทบทุนการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลี สาม สมทบทุนสร้างอาคารพักสงฆ์พระมงคลสิทธาจารย์ สี่ สมทบทุนซื้อที่ดินวัดตะโก ห้า สมทบทุนสร้างอาคารเรียนมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยพิธีพุทธาภิเษกไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมื่อเวลาบ่ายสองนะคะ มีเกจิอาจารย์นะคะที่ทางวัดตะโกเชิญมาร่วมปลุกเสกนะคะ ด้วยกันถึง สิบห้า ท่านนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะคะ เป็นเหรียญทรงรูปไข่นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีลายกระหนกข้างนะคะ Luang Pho Ruuay นั่งเต็มองค์นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะมีทั้งลงยาและไม่ลงยาด้วยนะคะ ในแต่ละรายการอย่างที่ไม้แจ้งไปเลยว่าแต่ละรายการมีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่ามีรายการจัดสร้างที่ชัดเจนทุกรายการนะคะ เรามาเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยนะคะรายการแรกที่ไม้นำมารีวิวนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ มีจำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าของกล่องนะคะ ก็จะเขียนชื่อรุ่นนะคะ รุ่นบารมีหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยปาสาติโก วัดตะโก จังหวัดอยุธยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะอ่า เป็นเหรียญปีที่จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รายการนี้นะคะเป็นลงยาน้ำเงินนะคะ เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน เปิดมาด้านในก็จะมีกำมะหยี่รองทั้งด้านหน้าและด้านบนเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นลายกระหนกแล้วก็ Luang Pho Ruuay นั่งเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะมีคำว่าหลวงพ่อรวยนะคะอ่า ลงยาคุยพื้นแบบนี้เลยนะคะ เหรียญสวยคม นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะพี่ๆเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน ลงยาที่จีวรแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่า คมชัดมากๆนะคะในการ แกะบล็อกนะคะ การลงยาพื้นด้านหลังนะคะเป็นการลงยาคุยพื้นสีของการลงยาก็จะสวยงามนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะมีโค้ดรวยนะคะ แล้วก็เลขนะคะอยู่ทางด้านซ้ายเป็นการตอกเลขนะคะสำหรับเนื้อเงินนี้นะคะเราได้เลขสามเจ็ดหกนะคะ ด้านหลังก็จะบอกชื่อรุ่นนะคะรุ่นบารมีหลวงพ่อรวยปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดตะโกนะคะ ด้านหลังก็เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อรวยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีไก่ด้านล่างแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นรายการเนื้อเงินนะคะเป็นเนื้อเงินพ่นทรายแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงขอบ ขอบเหรียญขอบตัดชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขอบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ชมด้านข้างนะคะจมูกโด่ง จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สวยงาม อันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะคะเดี๋ยวเราไปชมเนื้อเงินลงยาแดงกันต่อเลยนะคะเนื้อเงินลงยาแดงกล่องจะเป็นสีฟ้านะคะถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินกล่องจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะก็เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะคะจำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะเดี๋ยวเรามาชม รายละเอียดของเหรียญ ลงยาแดงคุยพื้นแบบนี้นะคะลงยาร้อนนะคะ ลงยาที่จีวรด้านข้างเป็นลายกระหนกแบบนี้นะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ พิมพ์คมชัดนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราชมด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลังนะคะในส่วนของตัวเลขนะคะ ลงยาแดงนะคะตัวเลขจะอยู่ทางด้านขวานะคะสำหรับยาแดงนะคะเราได้เลขสามสี่เก้านะคะในส่วนของโค้ดรวยนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีชื่อรุ่นนะคะแล้วก็มียันประจำตัวหลวงพ่อรวยนะคะ ตัวเหรียญคมชัดนะคะสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของขอบตัดกันบ้างนะคะ ด้านข้างขอบตัดเหรียญชัดเจนนะคะ เป็นเนื้อเงินพ่นทรายนะคะ เรามาดูขอบฝั่งนี้กัน สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะคะลงยาแดง คุยพื้นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทางร้านรับประกันพระแท้ทุกรายการที่ออกจากทางร้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆลูกค้าเก่าที่เคยเช่าบูชากันอยู่แล้วนะคะก็จะทราบนะคะท่านใดที่เพิ่งมารับชมกันใหม่นะคะก็ดูคลิปที่มายรีวิวไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะทางช่องของมายเนี่ยก็รีวิวทั้งหลวงพ่อพัดนะคะหลวงพ่อรวยนะคะแล้วก็มีหลวงพ่อทองมีหลายเกจิอาจารย์เลยนะคะไม่ใช่ว่าทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมรายการเนื้อนวะกันต่อเลยนะคะในส่วนของเนื้อนวะนะคะก็จะมีกล่องกระดาษนะคะห่อหุ้มตัวตลับพระให้อีกหนึ่งชั้นนะคะแล้วก็ด้านในนะคะจะเป็นกำมะหยี่สีเหลืองแบบนี้นะคะจำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในกัน สำหรับเนื้อนวานะคะผิวก็จะออกเป็นสีเหลืองๆแดงๆหน่อยนะคะ สำหรับรายการของการตอกเลขนะคะเลขจะตอกอยู่ทางด้านหน้าใต้ฐานหลวงพ่อรวยแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเราได้เลขสามสี่สองนะคะเป็นนวะเพียวๆที่ไม่ได้ลงยาเลยนะคะด้านหลังนะคะด้านหลัง ตัวโค้ดนะคะอยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้เลยนะคะตัวเลขอยู่ทางด้านหน้านะคะโค้ดอยู่ทางด้านหลังนะคะด้านข้างขอบตัดเหรียญนะคะ เห็นขอบตัดชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราดูอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปชมรายการกระไหล่ทองกันต่อเลยนะคะ รายการต่อมานะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นเนื้อกระไหล่ทองลงยาแดงนะคะจำนวนการจัดสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญเท่านั้นนะคะสำหรับในตัวของลงยาแดงนะคะ ตัวกำมะหยี่นะคะ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในกันนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองลงยาแดงคุ้ยพื้นแบบนี้เลยนะคะ กระไหล่ทองลงยาแดง แล้วก็ลงยาที่จีวรด้วยนะคะ สวยงามนะคะ ลงยาแดงคุ้ยพื้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองแล้วก็สร้างแค่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญเท่านั้นนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเลขและโค้ดกันนะคะ ตัวเลขนะคะตอกอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเราได้เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะได้เลขโฟร์หนึ่งเลย เลขสวยๆแบบนี้เลยสร้างแค่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญนะคะ ในส่วนของโค้ดรวยนะคะอยู่ด้านล่างติดกับ ไก่เลยนะคะ สวยงามอันนี้เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เนื้อกระไหล่ทอง คุ้ยพื้นนะคะลงยาแดงคุ้ยพื้นแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกระไหล่ทองลงยาน้ำเงินกันต่อเลยนะคะ รายการต่อมานะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองลงยาน้ำเงินนะคะ ในส่วนของตลับเนื้อกระไหล่ทองลงยาน้ำเงินจะเป็นกำมะหยี่สีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเหรียญด้านในกันนะคะ ด้านหน้านะคะ ลงยาคุ้ยพื้นน้ำเงินแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ลงยาที่จีวรหนึ่งสีนะคะอาจจะมาให้ดูรายละเอียดการลงยานะคะ ตัวเหรียญนะคะมีความคมชัดนะคะ Luang Pho Ruuay นะคะ นั่งเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ ลงยาคุ้ยพื้นร้อนแบบนี้เลยนะคะ เป็นการลงยาที่มีเสน่ห์แล้วก็เห็นมิติของการลงยาชัดเจนนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ โค้ดรวยนะคะอยู่ทางด้านล่างแบบนี้นะคะในส่วนของตัวเลขนะคะรายการนี้นะคะมีจำนวนการจัดสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเราจะเห็นเลขอยู่ทางด้านบนนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเลขมีด้วยกันสี่หลักนะคะพี่ๆแต่ว่าเขาตอกหลบหลบตัวไม่ให้โดนอักขระยันต์นะคะก็เลยเด้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะโค้ดนะคะอยู่ทางด้านล่างแบบนี้เลยในตำแหน่งเดียวกันกับลงยาแดงเมื่อกี้เลยนะคะ สวยงามนะคะเป็นกระไหล่ทองลงยาน้ำเงินนะคะในส่วนของกระไหล่ทองก็จะมีทั้งลงยาน้ำเงินและลงยาแดงนะคะเนื้อเงินนะคะมีทั้งเนื้อเงินลงยาน้ำเงินและเนื้อเงินลงยาแดงในส่วนของนวะนะคะจะไม่ได้ลงยานะคะชอบรายการไหนนะคะแคปรายการที่สนใจหรือแจ้งเนื้อที่ชอบนะคะแล้วสอบถามมายได้นะคะในส่วนของตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวมายจะแจ้งให้ทราบอีกทีว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะแล้วก็ ท่านใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปชมรายการทองแดงรมดำกันต่อเลยนะคะรายการต่อมานะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำสำหรับรายการนี้นะคะมีจำนวนการจัดสร้าง ห้าพัน เหรียญเท่านั้นนะคะกำมะหยี่นะคะจะเป็นกำมะหยี่สีเหลืองแบบนี้เลยนะคะในส่วนของกล่องเนื้อทองแดงรมดำนะคะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในกันนะคะรมดำผิวสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆดำเข้มสนิทเลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้เลยผิวสวยคมชัดมากๆเลยนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะตัวโค้ดรวยแล้วก็ตัวเลขนะคะจะตอกอยู่ที่ด้านหน้านะคะก็แยกง่ายนะคะ ท่านใดที่เพิ่งมาเก็บสะสมนะคะก็ใช้คลิปไมค์ไว้คอยดูก็ได้นะคะเผื่อพี่ๆไปเช่ามาอะไรแบบนี้นะคะ โค้ดรวยอยู่ทางด้านหน้านะคะอยู่ทางด้านขวาแบบนี้เลย ผิวสวยมากๆมาอยากให้พี่ๆได้เห็นผิวนะคะผิวคมชัดสวยมากเลยอันนี้ไม่ต้องใช้กล้องก็คือเห็นรายละเอียดของพระชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าได้เลขอะไรนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเราได้เลขหนึ่งเก้าสามห้านะคะเลขสี่หลักนะคะจำนวนในการจัดสร้างเนื้อทองแดงรมดำนะคะมีด้วยกัน ห้าพัน เหรียญเท่านั้นนะคะด้านหลังเป็นอักขระยันต์แบบนี้เลยนะคะสวยคมชัดมากๆนี่ต้องบอกว่าทองแดงรมดำผิวสวยคมมากๆเลยนะคะพี่ๆเห็นรายละเอียดของเหรียญชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขอบกันนะคะ ขอบตัดชัดเจนนะคะขอบตัด เห็นขอบตัดชัดเจนนะคะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่า อีกฝั่งหนึ่งขอบตัดชัดเจน สวยงาม ตัวเลขตอกด้านล่างใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะ โค้ดอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ แต่ละเหรียญนะคะก็จะมีการตอกที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ละเนื้อนะคะก็จะตอกกันคนละฝั่งนะคะ พี่ๆก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะว่าแต่ละเนื้อตอกไว้ตรงไหนอะไรนะคะ เพราะว่าทุกเหรียญเนี่ย อย่างทองแดงรมดำเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลขก็อยู่ด้านหน้าเหมือนกันแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นบารมีหลวงพ่อรวยหกหกนะคะหมายก็มีมาฝากพี่ๆนะคะด้วยกันถึงหกรายการนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะชอบรายการไหนสนใจเหรียญไหนนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะโทรตามเบอร์โทรที่หมายขึ้นอยู่ด้านมุมขวาบนนะคะหรือว่าแอดไลน์นะคะ แอท ไซน์ ดับเบิลยู พี ดี หนึ่งหกแปดนะคะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะยังไม่เคยบูชากันนะคะพี่ๆดู การรีวิวของไมค์มั่นใจแล้วค่อยเช่าหากันก็ได้นะคะช่องของไมค์ก็ทำคลิปรีวิวพระเครื่องอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนอกเหนือจากเกจิอื่นนะคะหลวงพ่อพัดหลวงพ่อทองหลวงปู่จือหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุธนะคะหรือว่าหลวงพ่อแอมวัดน้ำตกนะคะก็มีนะคะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะแอดไลน์หรือว่าโทรเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับรายการวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกนะคะในส่วนของรุ่นแจกทานรวยร้อยปีนะคะปีหกห้านะคะยังมีให้พี่ๆได้บูชากันอยู่นะคะท่านใดที่ยังไม่มีและตามหาอยู่นะคะก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะรุ่นปีหกห้านะคะเป็นงานวัดจัดสร้างอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะคะรุ่นนี้ก็เป็นพิมพ์ชนะจนใหญ่นะคะเป็นที่นิยมของพี่ๆหลายท่านเหมือนกันนะคะยังมีให้บูชาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะมายก็ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะช่องวัฒนภักดีบารมีพระใหม่นะคะก็จะมีรีวิวให้อัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ